วันนี้มาแบบ soft ๆนะคะ เพราะว่าปันปันนาคประเสริฐมาเป็นคณะกรรมการการประกวด Miss Tiffany Universe สองพันยี่สิบสี่ ในรอบโชว์ความสามารถพิเศษค่ะ ที่บอกว่า soft กว่าทุกครั้งที่เจอ เพราะว่าหากเจ้าตัวมาในลุคของ Drag Queen แล้วต้องเรียกอีกชื่อนะคะ Pangina Heals ค่ะ ชื่อนี้คนในวงการ Drag เนี่ยเขารู้จักกันดี เพราะว่าเป็นทางพิธีกรร่วมในรายการ Drag Race Thailand แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน รายการ RuPaul Drag Race ยู เค versus The World เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่ะถือเป็น Drag Queen คนไทยคนแรกนะคะที่ได้ร่วมรายการนี้ ซึ่งเป็นรายการประกวด Drag ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ปีนี้แม้ว่าไม่ได้เห็น Drag Queen คนไทยร่วมรายการ RuPaul's Drag Race นะคะ แต่ปันปันนาคประเสริฐเชื่อว่า Drag Queen ไทยมีความสามารถไม่น้อยหน้าประเทศอื่น ทั้งประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา อังกฤษหรือฝรั่งเศส โดยสีสันของวงการนี้คือการจัดหนักจัดเต็มค่ะ ทั้งเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมที่เมื่อเหล่า Drag องค์ลงแล้วจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนทันที แต่การลงทุนเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมตรงนี้ก็ถูกคนนอกวงการ Drag Queen มองว่าไร้สาระและต่อยอดอะไรได้บ้างในอาชีพการงานค่ะ
มันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่เรารักไงแล้วก็ถ้าเกิดเรา successful กับอาชีพเราเนี่ยเราก็ได้เงินด้วย เออแล้วเราก็จริงๆอ่ะ กำไรชีวิตอ่ะ คือความสุขเวลาทำงาน ถ้าเกิดอย่างของปันอ่ะเวลาปันได้แบบแต่งหญิงแล้วแสดงมันคือความสุขแล้ว เงินคือกำไร แต่ว่าเนาะเราก็กินออกซิเจนไม่ได้อ่ะเนาะเราก็ต้องทำเงินแหละ อืม ใช่ ปันไปโทรที่เวกัสค่ะ ของ RuPaul's Drag Race Live ใช่สามเดือน เดี๋ยวก็กลับไปอีกครับ
แน่นไหมคะงานโชว์
แน่นอยู่ แน่นอยู่
สำหรับ Drag Queen ไทยสายเลือดใหม่นะคะที่รอการกลับมาของรายการ Drag Race Thailand Season สาม ปันปันบอกค่ะว่าใกล้กลับมาให้ทุกคนได้สนุกกันอีกครั้ง เพราะว่าตอนนี้มีการออดิชั่นแล้วนะคะ โดยพี่ปันปันจะเป็นพิธีกรร่วมในซีซั่นหนึ่งและสอง ซีซั่นใหม่ที่รอคอยกันนานถึง สี่ ปี พี่ปันปันจะมาเป็นพิธีกรหลักค่ะ ความพิเศษของซีซั่นนี้บอกว่าแซ่บสมการรอคอยแน่ และจะได้เห็นมุมมองไอเดียของผู้เข้าแข่งขัน ที่สามารถต่อยอดในอุตสาหกรรมสิ่ง ทอบ้านเราได้ด้วยนะคะ
Are you saying you want to watch me take a bite?
I want to see you put that in your mouth.
You're fucking crazy.